Kathal A Jackfruit Mystery ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกอ่านผิด
อืม มันน่าจะตั้งใจตั้งชื่อล้อเลียน Knives Out อ่ะ
อยู่ในไหน Netflix เป็นหนังอินเดียอยู่ ใน Netflix เหรอ
Netflix Netflix ตอนแรกไม่ได้คิดจะดูมันนะ มันเราเห็นอยู่ใน Netflix สักพักแล้วล่ะ ตั้งแต่มันเริ่มสตรีมมิ่งอ่ะกะจะดูอยู่แล้ว เพราะเราอยากดูหนังตลกอินเดียอยู่แล้วไง หนังที่ไม่ซีเรียสมากอะไรเงี้ย แต่พอดูเอ้ยเอ้ยเจ๋งไอ้ประเด็นแม่งดีจริง เรื่องของเรื่องอ่ะ มันเป็นบ้านแบบผู้มีอิทธิพลในหมู่บ้านอ่ะ ขนุนหาย ขนุนสองลูกแบบขนุนลูกรักเขาเลยอ่ะ ขนุนแบบพัน
หมายถึงว่าได้รับแจ้ง
แล้วโดนสั่งให้มาทำงานเนี่ย ให้มาสืบคดีขนุนหายอ่ะ
<laughs>
แล้วอารมณ์ประมาณแบบในหมู่บ้านก็มีปัญหาอื่นนะ ทำไมต้องให้มาทำคดีขนุนหายด้วยนี่เออ
คดีขนุน คดีขนุน ขนุนบ้านคนรวยเนี่ยหายปุ๊บแล้วโอ้โหเป็นเรื่อง
เออ คือไอ้ขนุนเนี่ยที่มันต้องตามเนี่ย เพราะว่ามันเป็นคล้ายๆว่าเป็นกึ่งๆผู้ดีเก่าอ่ะ
อ่า
แล้วมันกำลังจะมองหาลู่ทางทางการเมืองอยู่
อ่า
มันกำลังจะเอาขนุนเนี่ยเป็นพันธุ์ดีมาก พันธุ์ที่นำเข้ามาจากมาเลเซียมั้งประมาณเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
แล้วมันกำลังจะเอาไปให้กับเป็นข้าราชการชั้นสูงอ่ะ
อ่า
เพื่อหวังตำแหน่ง
อ๋อ
เออ มันก็เลยพอหายไปนี่เป็นเรื่องใหญ่
อ่า
ต้องหามาคืนให้ได้ ไม่งั้นตัวเองจะซวย ตัวเองจะไม่ได้ตำแหน่งไง ก็เลยไปบีบให้ตำรวจอ่ะ ต้องมาทำงานนี้
ต้องทำคดีนี้
ใช่ ทั้งกรมอ่ะ ต้องมาตามหาขนุนน่ะ <chuckles> อะไรเงี้ย เออ
แม่เจ้า
และเรื่องของเรื่องคือนางเอกมันเป็นคนที่อยู่ในวรรณะต่ำอ่ะ
อ๋อ
แต่ว่าได้เป็นสารวัตรเพราะผลงานดี คือทำงานเก่งมากค่ะ เก่งมาก เสร็จแล้วมันก็เกิดเรื่องอื่นอีกนะ ไม่ใช่แค่ขนุนอย่างเดียวอะไรเงี้ย มันก็สืบไปแล้วปัญหาระหว่างกับแฟน แฟนนางเอกเนี่ยคืออยู่ในวรรณะสูงกว่า แล้วก็โดนกีดกันโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อ่า
ในที่ทำงานเองก็เหยียดผู้หญิง
อ่า
แล้วก็ระหว่างที่เกิดคดีขนุนเนี่ย มันเกิดคดีลักพาตัวด้วย มีเด็กผู้หญิงหายตัวไป แต่ไม่มีใครสนใจเลยไง เพราะทุกคนทุ่มกำลังให้กับขนุน
ขนุน
เออ แล้วนางเอกก็ต้องวางแผนที่จะต้องทำสองคดีนี้ไปพร้อมกันอะไรเงี้ย หนังมันแบบเสียดสีสังคมแบบเจ๋งๆเลย แล้วก็นี่แหละพอพูดถึงประเด็นผู้หญิงมียศเนี่ยก็เลยนึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมา
สุดท้ายมันวิพากษ์วิจารณ์อะไรบ้างไหม
ด่าระบบเต็มๆเลย แล้วมันก็วิพากษ์วิจารณ์เรื่องภาพลักษณ์ผู้หญิงด้วยนะ เพราะว่าไอ้คดีลักพาตัวนั่นนะ ไอ้คดีผู้หญิงหายน่ะ
อ่า
คือมันมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งหายไป แล้วก็ทุกคนมองว่าก็ผู้หญิงมันทำตัวอย่างเงี้ย แต่ตัวโป๊ะๆไม่เรียนแก่นแก้วอะไรเงี้ยแล้วก็
สมน้ำหน้าแล้ว
ใช่ไม่มีใครสนใจเพราะว่าสมน้ำหน้าอะไรเงี้ย แต่นางเอกนางเอกพูดถึงว่าอ้าวการเป็นตัวของตัวเองผิดเหรอ
จี๊ดมากเลยไหม
ใช่จี๊ดจี๊ดแรงเลยเรารู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันร่วมสมัย แต่ท้องเรื่องอ่ะยังดูอินเดียจ๋าอยู่นะ
อ่า
แต่แต่ก็ไม่มีเพลงไม่มีอะไรนะ ไม่มีเต้นรำนะ
อ๋ออ่าอ่าอ่า
เออแต่ว่า
ก็หนัง comedy แหละ
ใช่แต่ว่าเป็นตลกร้ายนิดๆอ่ะเออ
อ๋อนี่ขนุนหาย
คือเรายังรู้สึกว่าไอ้เรื่องนี้มันต้องเหมือนต้องเข้าใจความเป็นท้องถิ่นของอินเดียด้วยหน่อยนึงอ่ะ
อ่า
หลายสิ่งหลายอย่างที่มันใส่ไว้เงี้ยมันซับซ้อนมากหรือการใช้ความรุนแรงในฐานะตำรวจอ่ะมันก็ใส่ไว้อย่างตัวพระเอกเองที่เป็นตำรวจเนี่ยคือคนละวรรณะนางเอกนั้นแต่ว่ามันพยายามปรับตัวแล้วนะพยายามปรับตัวว่าเออวรรณะไม่เกี่ยวแต่มันเหมือนโดนปลูกฝังมาว่าคุณต้องดูถูกคนจนต้องดูถูกคนที่ต่ำกว่าเวลาไปปฏิบัติหน้าที่ทำโดยไม่รู้ตัวเวลามีผู้ประท้วงมีขอทานเข้ามาในสถานการณ์เนี้ยเขาก็จัดการคนขอทานก่อนเพราะว่าเขารู้สึกว่าไม่ควรจะอยู่ที่นั่นอะไรเงี้ย
อืม อ่า
มันเหมือนโดนปลูกฝังมาแบบนั้นอะไรเงี้ยประเด็นแรงๆเยอะเรื่องเนี้ยอย่างตัวนางเอกเองอะเหมือนกับสิ่งที่ตัวเองทำอะมันก็แหกกฎอะเล่นแง่กฎหมายตัวเองอะทั้งที่ทำประโยชน์อะมีประเด็นหลายอย่างแต่หนังจบดีหนังไม่ได้
อ่า
dark ไงเราเลยโอเคไงหนังมันอาจจะโลกสวยหน่อยนึงอะแต่แต่ work
อ่า
เอ้ยแต่แม่งแรงกลายเป็นหนังแม่งจี๊ดเลยเออแล้วมีเรื่องสื่อด้วยเรื่องสื่อที่พยายามจะแฉเรื่องนี้ว่าเออมันตำรวจไม่งี่เง่าอะไรเงี้ยมีมีประเด็นนั้นด้วยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
เหี้ย
เนี่ยอันนี้เป็นนักข่าว
อ๋อ Daily Bugle Daily Bugle
เออ ใช่ใช่ประมาณนั้นอ่ะ
<laughs> หนังอินเดียนะหนังอินเดีย
หนังอินเดียหนังอินเดียคือเราโอเคเราไม่ได้หาหนังที่แบบประเด็นแรงๆนะจริงๆมันมีนะพวกหนังกฎหมายอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้มันเอาเล่นได้ดีไงเอาเรื่องข้าราชการเอาเรื่องกฎหมายเอาเรื่องวรรณะเอาเรื่อง การเมืองมาแทรกแทรกมาแอบแอบอยู่ในหนังตลกอ่ะอืม
อ่า